ถ้าใครอยู่ทางภาคกลางแล้วจะไปเที่ยวชลบุรีก็ไว้เอามาขายได้นะคะ ถ้ามาสาย บางนาตราดเนาะมันก็จะผ่านหน้าโรงงานเขาอยู่ติดถนนเลยนะคะ ทางไปชลบุรี โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรได้นะคะ ทุกคนนี่มาโฆษณาให้เถ้าแก่ด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา ขายสายไฟค่ะ แล้วก็ติดทองแดงมาด้วยนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ
เราต้องตัดไม่เรียบร้อย
เราก็ได้ สายไฟ
ยังไม่หมดยังไม่หมด หมดยังพี่
นี่ค่ะสายไฟที่เราได้มาวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้เราก็กำลังมาถึงโรงงานแล้วนะคะกำลังขนลงนะคะ ของเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่เราผ่านทางมันอยู่แล้วนะคะ
สายรวมที่ดีต้องเป็นอย่างนี้
คะ
เนี่ยสายรวมที่ดีต้องเป็นอย่างนี้จริงๆ
สายรวมที่ดีอันนี้คือของเราทำดีแล้วใช่ไหม
จริงๆ
โอเคที่นี่นะคะเขาชมเรานะคะว่าเราทำดีนะคะ <laughs> เขาบอกสายรวมที่ดีต้องเป็นแบบนี้ นี่นะคะที่นี่นะคะสยามไซโก้เนาะเขาให้เราโล60 บาทนะคะเป็นสายรวมแต่ถ้าเราขายที่ภาคใต้นะคะได้โล50 บาทโล50 บาทก่อนที่ดิฉันจะมานี่ก็คือถามเท่าแก่แล้วนะคะเท่าแก่ว่าให้ประมาณ55 60 55 60แล้วเราก็ตัดปลั๊กมาเรียบร้อยนะคะพี่ๆพนักงานที่นี่เขาก็บอกว่าเราทำมาดีนะคะเราทำมาดีเนาะ เนี่ยค่ะ คือตัดเกลี้ยงหมดเลยนะคะ นี่คือบริษัทสยามไซโก้รับซื้อสายไฟเก่านะคะทุกคนใครที่ผ่านมาที่ บางวัวเนาะที่นี่บางไป บางปะกงชลบุรีนะคะทุกคน เนี่ยค่ะโทรมาตามเบอร์ก็ได้นะคะ เนาะ FC เราก็มีนะคะทางภาคกลางใครผ่านมาจะไปเที่ยวชลบุรีก็ติดไม้ติดมือมาได้นะคะติดไม้ติดมือเอามาขายได้นะคะของเราก็ประมาณ300เลยไม่รู้ว่า300เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นะคะแล้วก็พี่หลีก็ได้ปอกสายไฟมาด้วยนะคะปอกสายไฟมาได้นิดนึงนะคะ อันนี้ให้เขาตีเป็นสายเผาไปเลยเดี๋ยวก็ ไม่ใช่ทองแดงช็อตไปเลยเนาะ มันเป็นทองแดงช็อตนะคะทุกคนพี่หลีปอกมาได้นิดเดียวเนาะปกติเราก็ขายที่ภาคใต้อยู่แล้วแต่พอดีว่าเรามาบ้านนะคะทุกคนก็เลยพามาขายที่โรงงานเขานะคะ
เนี่ย
เนี่ยค่ะ โรงงานเขาใหญ่โตมากค่ะทุกคน ส่วนมากเขาจะพาไปบดนะคะ เขาจะพาไปบด เราก็ตัดมาเรียบร้อยค่ะ พี่ๆพนักงานเขาก็บอกว่าเราทำดีนะคะ ทุกคนตัดหัวออกมาเกลี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะของโรงงานเขาที่เขาทำก็เกลี้ยงนะคะ นี่ได้บิ๊กแพ็คเกือบเต็มบิ๊กแพ็คหนึ่งพอดี <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราได้เถ้าแก่ให้โล60 บาท เราจะได้กี่โลนะคะ ก็ความจริงเราขายที่ภาคใต้50 บาท มันก็โอเคแหละไม่ต้องบรรทุกมาไกลไง แต่พอดีว่าเรากลับบ้านอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเนาะถ้าใครอยู่ทางภาคกลางแล้วจะไปเที่ยวชลบุรีก็ไว้เอามาขายได้นะคะ ถ้ามาสาย บางนาตราดเนาะมันก็จะผ่านหน้าโรงงานเขาอยู่ติดถนนเลยนะคะ ทางไปชลบุรี โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรได้นะคะ ทุกคนนี่มาโฆษณาให้เถ้าแก่ด้วย <laughs> เดี๋ยวทักไปบอกเถ้าแก่ <laughs> ขอเพิ่ม5 บาท <laughs> ขอเพิ่ม5 บาทค่าโฆษณานะนี่ ค่ะขออนุญาตพี่เขาถ่ายแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกิโลด้วยกันค่ะ พี่เขาเรียกให้เข้าไปดูกิโลนะคะ โอ้โหโรงงานใหญ่มากค่ะทุกคน โรงงานมาตรฐานมากเลย ชั่งกิโลกันแบบนี้เลยนะคะ ถ่ายเลยค่ะขอ เอาบัตรประชาชนก็ได้ อ๋ออันนู้นเหรอ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ นี่ค่ะ
เอาแบบนี้เลยใช่ไหมขึ้นไปตรงนี้
เดี๋ยวเขาชั่งเองเอาไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพี่เขายกนะคะ ไม่ต้องไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าได้แค่กิโล ไม่ถึง300 โลค่ะทุกคน <laughs> เราก็ไม่ได้ชั่งมาเนาะก็กะประมาณคำนวณมา อ๋อ เนี่ยค่ะ ไม่ถึง300 โลนะคะทุกคนเราก็ประมาณมาเนาะเราไม่ได้ชั่งมาก็ประมาณนี้ค่ะ247ค่ะ โอเคค่ะประมาณนี้แหละเพราะเราไม่ได้ชั่งมากะมา <laughs> เดี๋ยวพี่เขาก็จะชั่งทองแดงให้เรานะคะ นี่ทอง พี่ไปนู้นเลย อันนี้ทองแดงนี่ได้โลเท่าไหร่นะคะ
280
280นะคะพี่เขาให้เป็นทองช็อตเนาะพี่
ร่วมกัน
คือทองสวยมันนิดเดียวก็ตีราคารวมไปเลยเป็น280นะคะ280ก็ถือว่าแพงกว่าที่บ้านเราเท่าไหร่พี่15 บาท15 บาทของบ้านเรามัน265
ต้องว่าต้อง70มา
265 270แต่อันนี้เราได้
แต่ตอนนี้นะ
เนี่ยค่ะพี่หลีได้มา5 โล 6นะคะ5 โล
ตรงเลยตรงเลย
6 นี่ค่ะได้โล280ก็ถือว่าแพงกว่าบ้านเราเนาะแพงกว่า15 บาทเพราะว่าเราขายที่บ้านเรา
การให้ก็มากๆแล้วโอเคนะ
265โอเคเพราะมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วถ้าใครผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ แต่ว่าปกติเราก็ขายที่นู่นเนาะเนี่ยต่อไปต้องเก็บแล้วแหละต้องเก็บปีนึงเพราะกลับบ้านทีนึงก็น่าจะได้เยอะกว่านี้
อันนี้ตัน
ให้ <laughs> ได้สักตันก็มานี่ค่ะทุกคนถ่ายให้ดูในโรงงานนะคะโรงงานกว้างใหญ่มากค่ะนี่ค่ะมาขายกันได้นะคะบริษัทนี้นะคะ
สยามไซโก้
บริษัทสยามไซโก้ค่ะ เขามีช่อง YouTube ด้วยนะคะพิมพ์ไปใน YouTube ก็ได้นะคะสยามไซโก้พี่เขาก็ทำคลิปทิ้งไว้นะคะประมาณคลิป2คลิปได้ สยามไซโก้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูบิลกันนะคะ ว่าเราจะได้กี่บาทนะคะ สายแบบนี้เขาเข้าเครื่องบดเลยเขาไม่ปอกเอ้ยเขาไม่ปอกแล้วนะคะเข้าเครื่องบดเลย
อ่า อ่า บด ซับมันซับ
มันสับๆแล้วมันก็จะแยกทองแดงกับสายออกจากกัน
เอามาพงเลยก็ซับ
ไปดูในคลิปเขาได้นะคะ
เนี่ยเล่ในคลิปอะไรพี่เล่ในคลิป
ดูในคลิปในของสยามไซโก้เนี่ยเขาทำ
แต่ก็ต้องเอาเล็กเอาเล็กออกมาเลยนะ
มันอะไรเครื่องเขาจะเสียอะไร
มันไม่พ้นแน่เลย
ของเราสายรวมนั่นแหละเขาให้60เพราะว่าเขาบอกว่าเราทำมาเรียบร้อยเขาบอกว่าเราตัดหัวมาเรียบร้อยเขาก็เลยให้60ที่เขาบอก55เพราะว่ากลัวมันไม่เรียบร้อยไงแต่พอเขาดูแล้วมันเรียบร้อยเขาก็เลยให้50นะ60นะพี่นะ
อ่า อ่า
เรียนนี้ยอด
ยอดนะคะ
ครับผม
โอเคนี่ค่ะคือยอดนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะถ่ายแล้วค่ะ <laughs> สวย อันนี้เปลือกนี่เขาซื้อโลเท่าไหร่ครับพี่เฉพาะเปลือกเขาซื้อไหม
เปลือกเหรอ ถ้าเป็นรวมมา4 บาท
อ่าได้
ก็แพงกว่าบาทนึงเราขายอยู่3 บาทเลย <laughs> ไม่ก็ถ้าเราผ่านทางไงพี่ถ้ามาเยอะๆไงมันก็คุ้มไง เนี่ยเขาซื้ออยู่4 บาทนะคะที่ภาคใต้เขาซื้อกันอยู่3 บาท เราก็ซื้อลูกค้าบาทเดียวนั่นแหละแต่เวลาเรามาขายเราก็ได้2 บาท3 บาท วันนี้คุณทุกคน
ขอเลขบัญชีค่ะ
ค่ะ
อ่อนแยกแข็ง
ออก YouTube หน่อยออก YouTube หน่อยของเราคือเรียบร้อยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แค่แยกอ่อนแยกแข็งเฉยๆไม่ต้องตัดแล้วมันก็จะดีกว่า
ไม่ต้องตัดเนี่ยไม่ต้องนั่งตัดแบบนี้
พี่เขาบอกว่าถ้าสมมติติดเหล็กมานิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะให้แค่โล55นะใช่ไหมพี่แต่ถ้าสมมุติว่าทำมาเรียบร้อยเขาก็ให้60เนี่ยค่ะเราทำมาเรียบร้อยนะคะเขาให้60ถึงจะแพงกว่าภาคใต้ได้ไม่มากแต่คุณลองคิดว่าถ้ามาส่งเยอะๆมันก็ เยอะนะทุกคนเนาะ ของเก่ารีไซเคิลนี่ห่างกันบาท2 บาทนี่ก็ถือว่าแพงนะ อันนี้ห่างกัน5 บาท10 บาทอยู่นะทุกคนคิดดูเราพามา100 โล100 โลเราห่างกันเมื่อกี้10 บาทเนาะจากภาคใต้100 โลก็1,000นะส่งใช่ไหมพี่เรามา200 โลก็2,000เลยที่ได้เหลือมาเนาะได้เหลือจากที่ภาคใต้เนาะแต่ถ้าสมมุติใครไม่ผ่านทางก็ไม่ว่ากันเนาะอันนี้คือเราผ่านทางมาอยู่แล้วอะทุกคน มันก็คุ้มกว่า
ถ้าใครสะดวกก็มาได้
ถ้าใครสะดวกเนาะอยู่ในแถวสมุทรปราการชลบุรีก็มาขายกันได้ค่ะสยามไซโก้ค่ะทุกคน นี่ วันนี้เราก็ได้ยอดรวมเท่าไหร่นะพี่หลี
ดูอย่างนี้
ยอดรวมเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ไหนเมื่อกี้พี่ขอดูเมื่อกี้ได้ไหม ไหน นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราถ่ายดูคลิปก่อนเนี่ยค่ะทุกคนยอดรวมของเราในวันนี้นะคะเราได้
นี่
นี่ค่ะ สายรวมนะคะ247ลบไป1โลนะคะก็เหลือ246ได้โล60 บาท 14,760 บาทนะคะเนี่ยค่ะส่วนทองที่พี่ลีปอกมามันเป็นทองช็อตนะคะทองช็อตน่ะเราได้มา5โล5โล6คูณ280เราได้ 1,568 บาทยอดรวมของเราในวันนี้ก็คือ 16,328 บาทนะคะทุกคนคือถ้าเราขายสายไฟที่ภาคใต้เราจะได้ที่50แต่เรามาขายนี่ได้เหลือไป10 บาท10 บาทนะ10 บาทคูณ246 โล
การเรื่องมาต้องปันที่
ได้เหลือมา
2,460 460
2,460 บาทก็โอเคนะทุกคนเนาะมันผ่านมาอยู่แล้วเนี่ยทุกคนมาขายกันได้ค่ะส่วนทองช็อตนะคะที่บ้านเราขายกันอยู่ที่265เนาะ ก็ถ้ามาขายที่สยามไซโก้ก็ได้ที่280นะคะราคาในช่วงนี้นะคะทุกคนเนาะราคาแต่ละช่วงไม่เหมือนกันทางที่ดีคือโทรมาสอบถามที่บริษัทเขาเลยดีกว่านะคะบริษัทเขานี่ค่ะเบอร์โทรนะคะสามารถโทรมาได้ค่ะ0812 824 2291 0818242291ค่ะสยามไซโก้ค่ะรับซื้อสายไฟเก่า <laughs> บริษัทเขารับซื้อแต่เกี่ยวกับสายไฟอย่างเดียวใช่ไหมพี่ อย่าง
มีเนียม
อลูมิเนียมก็รับซื้อ เขารับซื้อแต่ของแพงๆนะคะทุกคน นี่โทรมาสอบถามกันได้ค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ